และกองชนะนะครับ เลขที่สามห้าวันนี้จะมาทำกะเพราหมูสับนะครับ นี่ครับ อันนี้คือหมูสับสองร้อยกรัมนะ แล้วก็อันนี้คือนี่ใบกะเพรา แล้วก็พริกกระเทียม แล้วก็ซอสน้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ
อ่ะ
พริกกระเทียมใส่ในไหนใส่กระทะก่อน หลังจากการที่เราตำพริกกระเทียมเสร็จนะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมันลงไปนะ เดี๋ยวเราเปิดแก๊สก่อน แล้วก็ใส่น้ำมันเลยนะ
พอพอพอ
นิดเดียวพอ
อ่ะ อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเรารอให้มันร้อน
อ่ะ
เบาๆหน่อยนึง
เดี๋ยวรอไฟแป๊บนึงครับ
อ่ะ อ่ะเรามีผู้ช่วยย่าไหมให้ย่าไปช่วยไหม
เอาใส่เด็กพริกกระเทียมใส่เลย
อ่ะ พริกกระเทียมเทใส่ อ่ะ
เดี๋ยวเราใส่พริกกระเทียมลงไป
แล้วคนให้หอมแล้วก็ใส่หมูแล้วไม่พูด
อืม อ่ะพอคน คน อ่า
เดี๋ยวเราคนให้หอมนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ใส่
อ่ะ พอแล้วใส่หมูอ่า
เดี๋ยวเราใส่หมูนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาใส่หมูนะครับ
อ่ะคน
หมูก็เริ่มใกล้สุกแล้วนะครับ
อ่าใส่เครื่องปรุงเลย อืม
เดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงเลยนะ
อืม อืม
น้ำมันหอย
อืมเท ราดให้ทั่วอืม อ่ะราดให้ทั่ว
อันนี้เราใส่ซอสน้ำมันหอยนะ
อืม อ่ะคน อืม คนให้ทั่ว อืม
ตามตาม
น้ำตาลนิดนึง
นายวางไว้
อืมน้ำตาล
น้ำปลานิดนึงครับ
อืม
วางไว้ในท้องเลย
อ่ะ อืมอ่ะคน
เติมน้ำเลยไหมนะ
อืมให้ คนให้ทั่วให้เข้ากัน อืม อ่ะได้ อืม
หมูก็ สุกแล้วนะ
ใส่เลยไหม
ใส่เนี่ยใบกะเพราใส่ไป
อ้าวเฮ้ย
ไม่เป็นไร
นะ อ่ะคน
ไม่ใส่ได้
อือหือหอมจริงแฮะ
เอ้ยพรุ่งนี้ทำอีกนะพรุ่งนี้ทำกินเลย
อ่ะ
มกไว้
อ่ะเบาไฟนิดนึง
ใบกะเพราใส่
อ่ะแล้วอ่ะ ใบกะเพราโรย
มือสะอาดเลยครับล้าง
อ่ะ อ่ะโรยให้ทั่วอืม อืม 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 อ่ะ
เพิ่มไฟ
อืม
เพิ่มไฟ
อืม
ตรงใบกะเพราสลดก็พอ
จะโรยยังอืม
ให้ทีเดียว ล้าง
อ่ะ นั่นแหละโอเคละอ่ะปิดไฟ อ่ะ ตักใส่จาน
อันนี้คือปิดแล้ว
อืม
จานลงไปแล้ว
อ่ะค่อยๆนู่นนะจาน ไม่ปิดใส่จานนู่น อ่ะ อืม โอ้ยเบาๆอ่ะ ค่อยๆอ่ะจับนะอืม
เดี๋ยวตักใส่จานครับ
อืม อืม กินได้ไหมเนาะ
กินได้พรุ่งนี้ทำอีก
<laughs> อืม
เดี๋ยวหนึ่งนะ
อืม อ่ะ อย่างนี้นะ ระวังโดนอืม อืม อ่า
เสร็จแล้ว
อ่า อืม อืม
เสร็จแล้วทำแบบ กะเพรา
อืม อ่ะเดี๋ยว
นี่ครับ กะเพราหมูสับนะครับ นี่
อืม
นี่ครับกะเพราหมูสับ
กินได้ทานได้อร่อยด้วยหรือเปล่า
ก็ กิน กินได้
โอเคครับอ่ะขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ